ถ้าในคืนหนึ่ง เธอกลับไปยังบ้านเก่าที่เคยทิ้งไว้หลังจากเกิดเรื่องร้ายแรง แล้วได้ยินเสียงเรียกชื่อจากใครบางคนในความมืด ชื่อของเธอเอง เสียงนั้นจะมาจากอดีต หรือจากสิ่งที่ยังไม่ไปไหนเลย ก่อนสายเกินไป สายฝนโปรยลงอย่างแผ่วเบา ท้องฟ้ามืดหม่นราวกับสะท้อนอารมณ์ของเมษา เธอยืนอยู่หน้าบ้านหลังเก่า บ้านที่เธอเคยหนีออกมาโดยไม่หันกลับไปมอง กลิ่นฝนผสมกลิ่นดินชื้นลอยเข้าจมูก เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก หัวใจเต้นแรงราวกับกำลังจะหลุดออกมา ความทรงจำเก่าเริ่มย้อนกลับมาในหัว เสียงหัวเราะของใครบางคนดังแผ่วในความเงียบ มันเป็นเสียงของเขา นนท์ชายที่เธอทิ้งไว้เบื้องหลังเมื่อ5 ปีก่อน ชายที่เธอไม่เคยมีโอกาสได้บอกคำว่าขอโทษ หน้าต่างบานหนึ่งเปิดออก ไฟในบ้านกระพริบแผ่วเหมือนจะดับ เงาร่างของใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น สายตาจับจ้องมาที่เธออย่างไม่ละไปไหน นนท์เธอเอ่ยชื่อเขาเบาๆ เสียงนั้นสั่นราวกับลมหายใจสุดท้าย ไม่มีคำตอบกลับมา มีเพียงเสียงฝนที่ตกหนักขึ้นเรื่อยๆ เมษาก้าวข้ามรั้วเข้าไป พื้นดินลื่นจนเธอเกือบล้ม เธอผลักประตูไม้เก่าเข้าไปในบ้าน บานพับส่งเสียงดังแสบหูในความเงียบ ภายในบ้านมืดสลัว กลิ่นอับชื้นปะปนกลิ่นไม้เก่า ภาพถ่ายบนผนังยังเหมือนเดิม แต่ฝุ่นจับหนาเหมือนเวลาที่หยุดนิ่ง บนโต๊ะกลางห้องมีจดหมายวางอยู่หนึ่งฉบับ ชื่อเธอถูกเขียนไว้บนซองอย่างชัดเจน มือของเมษาสั่นเธอค่อยๆหยิบมันขึ้นมา หัวใจเต้นแรงจนแทบจะกลืนเสียงฝน เธอเปิดซองอย่างระมัดระวัง กระดาษข้างในเปียกชื้นเล็กน้อย ตัวอักษรนั้นเป็นลายมือของนนท์เธอจำได้ดีเพราะมันคือจดหมายฉบับสุดท้ายที่เขาเคยส่งมา ถ้าวันหนึ่งเธอกลับมาฉันอาจจะไม่อยู่ตรงนี้แล้ว ประโยคแรกทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ดวงตาเริ่มพร่ามัวด้วยน้ำตา เสียงลมหายใจของเธอสั่นสะท้าน เธอก้าวไปข้างหน้าเหมือนถูกดึงดูดโดยบางสิ่ง ประตูห้องนอนเปิดแง้มไว้เล็กน้อย เสียงลมพัดม่านปลิวเบาๆ มีบางอย่างแปลกในอากาศ ความเย็นเยือกที่จับต้องได้ กลิ่นธูปจางๆลอยมาแตะจมูก เธอผลักประตูเข้าไปช้าๆ เตียงนอนถูกปูเรียบมีกรอบรูปวางอยู่ตรงหัวเตียง ในรูปคือภาพของเธอกับนนท์ในวันสุดท้ายที่ได้เจอกัน ข้างใต้กรอบรูปมีเทียนที่ดับไปแล้ว ขี้เทียนแข็งตัวเป็นก้อน ข้างๆกันมีกล่องเล็กๆวางอยู่ กล่องไม้สีดำมีรอยสลักชื่อเมษา เธอยื่นมือไปเปิดมัน ข้างในมีกุญแจเก่าๆหนึ่งดอก และจดหมายอีกฉบับที่เขียนว่าเปิดก่อนสายเกินไป หัวใจของเธอเต้นถี่ มือเย็นเฉียบ ความกลัวและอยากรู้ต่อสู้กันในใจ แต่เธอรู้ มันอาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้รู้ความจริงของเขา เธอถือกุญแจแน่นในมือ มองไปที่ประตูห้องใต้บันไดที่เคยถูกล็อกไว้ตลอดเวลา เธอไม่เคยรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน เสียงบางอย่างดังขึ้นเบาๆจากในนั้น คล้ายเสียงคนกระซิบชื่อเธอ เธอก้าวช้าๆเข้าไปใกล้ เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นจนแทบไม่ได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง เธอเอื้อมมือไปจับลูกบิด แล้วเสียบกุญแจเข้าไปในรูกุญแจที่ฝุ่นจับแน่น เสียงคลิกเบาๆดังขึ้นในความมืด ประตูเริ่มเปิดออกทีละน้อย กลิ่นเน่าจางๆลอยออกมาพร้อมกับลมเย็น เมษากลืนน้ำลายหกใจแทบหยุดเต้น ภายในห้องมืดสนิท แต่ในเงานั้นมีเงาร่างหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่า และเสียงเรียกชื่อเธอดังขึ้นอีกครั้ง เสียงที่เธอจำได้ดี เสียงของนนท์ เธอยืนนิ่ง ดวงตาสั่นระริก เงาร่างนั้นยังคงอยู่ในความมืด แต่ครั้งนี้เธอเห็นมันชัดขึ้น ชายคนหนึ่งนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ ศีรษะก้มต่ำ ผมเปียกชุ่มเหมือนเพิ่งเดินออกมาจากฝน เสื้อที่เขาสวมคือเสื้อตัวเดียวกับที่นนท์ใส่ในวันสุดท้ายก่อนหายไป นนท์ เสียงของเธอเบาเหมือนเสียงลมหายใจสุดท้าย ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงหยดน้ำที่ตกลงพื้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เธอก้าวเข้าไปอีกสองก้าว พื้นไม้ส่งเสียงดังเอียด ในมือนั้นยังถือกุญแจแน่นจนเลือดซึมจากปลายนิ้ว แสงฟ้าแลบจากหน้าต่างส่องเข้ามาแวบหนึ่ง เธอเห็นใบหน้าของเขาซีดขาวไร้สีเลือด ดวงตาลืมค้างมองมาที่เธอโดยไม่กระพริบ และในเสี้ยววินาทีนั้น เธอรู้ว่ามันไม่ใช่นนท์ที่ยังมีชีวิตอยู่ เธอกรีดร้องออกมาสุดเสียง ร่างตรงหน้าไม่ไหวติง แต่ริมฝีปากเริ่มขยับช้าๆ เสียงกระซิบดังลอดออกมาเบาๆ ฉันรอเธอมาโดยตลอด ร่างของเขาเริ่มสลายไปในอากาศ เหลือเพียงเท่าฝุ่นโปรยลงบนพื้นไม้ เมษาทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลพราก มือยังถือกุญแจที่ตอนนี้กลายเป็นเหล็กเย็นเฉียบสีดำ เสียงหัวใจของเธอดังชัดในความเงียบ และทันใดนั้นประตูบ้านทั้งหลังปิดลงเองอย่างแรง ไฟในบ้านดับสนิท เหลือเพียงเสียงหนึ่งที่กระซิบซ้ำในหูของเธอ อย่าหนีอีก ไม่งั้นจะสายเกินไป ลมหายใจของเมษาขาดห่วง เธอพยายามลุกขึ้นแต่ขาไร้แรง เธอเหลียวมองรอบห้อง เงาดำหลายเงาค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้จากมุมมืด เสียงฝนข้างนอกกลับเงียบลง โลกทั้งใบเหมือนหยุดนิ่งอีกครั้ง เธอกอดตัวเองแน่นพึมพำชื่อเขาเบาๆ นนท์ฉันกลับมาแล้ว และในวินาทีนั้น เสียงลมหายใจอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหูของเธอ ใกล้จนเธอรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเยือกนั้น ฉันอยู่ตรงนี้มาตลอด เมษาหยุดนิ่งในทันที หัวใจของเธอเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมาจากอก เสียงนั้นชัดเจน ใกล้เกินกว่าจะเป็นเพียงภาพหลอน เธอหันกลับไปช้าๆ เงาแสงจากฟ้าแลบส่องให้เห็นนนท์ยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มบางๆ แต่ในดวงตานั้นว่างเปล่าเหมือนห้วงน้ำลึกที่ไม่มีวันจบ นนท์นี่เธอจริงๆใช่ไหม เสียงของเธอสั่น น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่เขาไม่ตอบเพียงแค่ยื่นมือออกมา มือของเขาเย็นเฉียบจนเธอสะดุ้ง สัมผัสนั้นไม่เหมือนมนุษย์ เธอพยายามดึงมือกลับ แต่ยิ่งดึงเขายิ่งจับแน่น เธอสัญญาไว้ว่าจะกลับมา เสียงของเขานุ่มแต่แฝงความเจ็บปวด ฉันรอทุกวันทุกคืน แต่เธอไม่เคยกลับมาเลย เมษาสะอื้น เธอพูดทั้งน้ำตา ฉันผิดไปแล้วฉันขอโทษ แต่เขาส่ายหัวช้าๆ แววตาเต็มไปด้วยความเสียใจและความรักที่ยังคงอยู่ มันสายไปแล้วเมษา เสียงของเขาเริ่มแผ่ว ฉันไม่ได้อยู่ในโลกนั้นอีกต่อไป เมษาชมะ เธอเงยหน้าขึ้น ตอนนั้นเองที่เธอเห็น ร่างของนนท์ค่อยๆละลายเป็นละอองแสงสีขาว เธอร้องเรียกชื่อเขา แต่เสียงนั้นหายไปในความว่างเปล่า ลมหายใจเย็นพัดผ่านแก้มของเธออีกครั้ง พร้อมเสียงกระซิบสุดท้ายที่แผ่วราวกับสายลม อย่ารอใครจนสายเกินไปเหมือนฉัน แสงสว่างแวบเข้ามา บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน รูปถ่ายบนผนังร่วงหล่น และในชั่วพริบตาเดียวทุกอย่างก็หายไป เมษาตื่นขึ้นมาในเตียงของตัวเอง ฝนยังคงตก เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นข้างหัว แต่ในมือของเธอยังมีกุญแจสีดำสนิทอยู่ เธอมองมันด้วยหัวใจที่เต้นช้า แววตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีวันได้คำตอบ เพราะบางครั้งคำขอโทษที่พูดช้าไป อาจไม่มีใครได้ยินอีกเลย และเรื่องราวของเธอก็จบลงตรงนั้น ในคืนฝนตกที่ไม่มีใครรู้ว่าอะไรคือจริง หรือทั้งหมดเป็นเพียงฝันสุดท้ายก่อนสายเกินไป หลังจากเช้าวันนั้น เมษาไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย ทุกคืน เธอตื่นขึ้นกลางดึก พร้อมเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคา และเสียงกระซิบเบาๆที่ดังขึ้นในความมืด เหมือนเสียงของนนท์เธอสบายดีไหม เมษา เธอพยายามบอกตัวเองว่านั่นคือแค่ความฝัน แต่ในใจลึกๆเธอรู้ว่าไม่ใช่ ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป กระจกในห้องสะท้อนภาพเธอที่มีเงาใครอีกคนยืนข้างหลัง ประตูที่ปิดนั่นกลับเปิดออกเองในยามค่ำ และกลิ่นหอมของน้ำหอมที่นนท์เคยใช้ ยังคงลอยอยู่ในอากาศเสมอ คืนหนึ่ง เมษาตัดสินใจเดินกลับไปที่บ้านเก่าที่เกิดเรื่องนั้น เธอถือกุญแจสีดำในมือ ใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ออก เมื่อเธอไขประตูเข้าไป อากาศเย็นเยือกแผ่กระจายทั่วห้อง เสียงนาฬิกาเก่าบนผนังเริ่มเดินเอง ทั้งที่มันหยุดมานานหลายปี นนท์เธอเรียกเบาๆ แสงฟ้าผ่าพาดผ่านหน้าต่าง เผยให้เห็นเงาร่างชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงบันได เขายิ้ม รอยยิ้มที่คุ้นเคย รอยยิ้มที่เธอไม่เคยลืม เธอกลับมาแล้ว เสียงของเขานุ่มลึกและเศร้า เมษายืนนิ่งน้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันต้องการจะบอกลา แต่ยังไม่ทันที่เธอจะพูดจบ ไฟทั้งบ้านก็ดับลงทันที และในความมืดนั้น เธอรู้สึกถึงมือเย็นเฉียบที่ตาไหล่ของเธออีกครั้ง หัวใจของเธอหยุดเต้นชั่วขณะ เสียงของนนท์กระซิบข้างหูอย่างแผ่วเบา ครั้งนี้อย่าหนีอีกเลยเมษา เธอหันกลับไป และสิ่งที่เธอเห็น คือใบหน้าของเขาซีดขาวไร้ชีวิต แต่เต็มไปด้วยความโหยหา ไฟกลับมาติดอีกครั้ง แต่ร่างของนนท์หายไปแล้ว เหลือเพียงกุญแจสีดำ ที่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเทาโปร่งแสงในมือของเธอ เมษามองกุญแจในมือ มันค่อยๆส่องแสงจางๆเหมือนมีชีวิต เธอรู้สึกได้ถึงแรงสั่นไหวเบาๆ ก่อนที่เสียงกระซิบของนนท์จะดังขึ้นอีกครั้ง เปิดประตูครั้งสุดท้าย เธอสั่น หัวใจเต้นรัว มือเย็นเฉียบจนแทบไม่รู้สึก แต่ราวกับมีบางสิ่งบังคับให้เธอก้าวไปข้างหน้า ประตูไม้เก่าตรงปลายทางเดิน ค่อยๆขยับเปิดออกเอง เสียงบานพับเก่าๆดังแผ่วในความเงียบ กลิ่นอับของฝุ่นผสมกลิ่นดอกไม้ที่นนท์เคยชอบ ลอยเข้ามาแตะจมูกเธอ ห้องนั้นคือห้องที่เขาเคยวาดรูปเธอไว้ บนผนัง ยังมีภาพวาดของเธอ รอยยิ้มในภาพยังเหมือนเดิม แต่ในแสงจางๆของไฟที่กระพริบ เมษาเห็นบางอย่างในตาของหญิงในรูป มันคือน้ำตา เธอถอยหลังหนึ่งก้าว เสียงฝีเท้าดังอยู่ข้างหลังเธอ ช้าๆชัดๆทีละก้าว เมษากลั้นหายใจ หันกลับไปอย่างช้าๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เงาของเธอบนพื้นกลับมีสองร่าง แสงในห้องเริ่มสั่น รูปภาพบนผนังตกลงพื้นพร้อมเสียงแตกดังลั่น ในกระจกสะท้อนภาพของนนท์ ยืนอยู่ข้างหลังเธอ ดวงตาเศร้า แต่เต็มไปด้วยคำพูดที่เขาไม่เคยเอ่ย ฉันรอแค่เธอ เมษา เขาเอื้อมมือมาจับเธอ สัมผัสนั้นเย็นจนเจ็บ ทุกอย่างรอบตัวเริ่มมืดลง มีเพียงแสงจากกุญแจที่ส่องสว่างอยู่ระหว่างมือทั้งสอง และในวินาทีนั้น เมษารู้สึกว่าเธอเข้าใจแล้ว สิ่งที่นนท์ต้องการมาโดยตลอด เสียงนาฬิกาเก่าดังขึ้นอีกครั้ง ติ๊กตอก ช้าๆ แต่ครั้งนี้มันหยุดลง ตรงเวลา 3:00 เวลาที่นนท์จากไป แสงทั้งหมดดับวูบ และเมื่อเช้าของวันถัดมามาถึง บ้านหลังนั้นเงียบสนิท เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาตรวจสอบ พบเพียงภาพวาดหญิงสาว ที่ตอนนี้มีสองคนยืนอยู่ในภาพเดียวกัน และบนโต๊ะมีกุญแจสีเงินวางอยู่ พร้อมข้อความเขียนไว้ว่า ก่อนสายเกินไปเรากลับมาเจอกันแล้ว เช้าวันนั้น หมอกหนาปกคลุมทั่วหมู่บ้าน เสียงนกที่เคยร้องรับอรุณ กลับเงียบงันอย่างประหลาด หญิงชราคนหนึ่งเดินผ่านบ้านร้างหลังนั้น เธอหยุดยืนมองผ่านหน้าต่าง ภายในบ้านเงียบแต่กลับรู้สึกเหมือนมีใครกำลังมองต่อ เธอขมวดคิ้วก่อนสังเกตเห็นสิ่งหนึ่ง ที่ข้างในห้องวาดรูป มีเงาร่างชายหญิงสองคนกำลังยืนเคียงกันอยู่ข้างหน้าภาพวาดเก่า เธอรีบหลับตากระพริบอีกครั้ง ภาพนั้นหายไป เหลือเพียงความว่างเปล่าและกลิ่นดอกไม้จางๆ หญิงชรารีบเดินจากไป แต่ก่อนจะพ้นรั้ว เสียงกระซิบเบาๆดังตามหลังมา ก่อนสายเกินไป เธอจะเข้าใจเหมือนกัน เสียงนั้นเย็นลึก และเต็มไปด้วยความเศร้าที่ไม่อาจอธิบาย ลมพัดเบาๆผ่านประตูไม้ กุญแจเงินบนโต๊ะสั่นเบาๆ ก่อนจะหยุดนิ่งสนิท เหมือนโลกทั้งใบหยุดหายใจ และนั่นคือวันสุดท้าย ที่มีใครได้ยินเสียงจากบ้านหลังนั้นอีกเลย แสงสุดท้ายของวันค่อยๆละลายหายไปหลังภูเขา บ้านหลังนั้นกลับมาเงียบสงัดอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงนาฬิกาเก่าที่เดินช้าเหมือนหัวใจที่อ่อนล้า มินตราเดินออกมาที่หน้าระเบียง สายลมเย็นพัดผ่านผมของเธอ เธอมองท้องฟ้าที่เริ่มมืด ราวกับกำลังมองหาคำตอบจากใครบางคน ในมือของเธอ มีจดหมายเก่าฉบับหนึ่ง ที่ขอบกระดาษเริ่มเหลืองและมีกลิ่นฝุ่นอ่อนๆ เธอค่อยๆเปิดอ่านอีกครั้ง ถ้าเธอได้อ่านจดหมายนี้ แสดงว่าฉันคงไม่มีโอกาสได้พูดอีกแล้ว โปรดให้อภัยฉัน ก่อนสายเกินไป น้ำตาเธอหยดลงบนตัวอักษร แต่คราวนี้มันไม่ใช่เพราะความเสียใจ มันคือการยอมรับและการให้อภัย เธอเงยหน้ามองฟ้าอีกครั้ง แสงไฟจากหมู่บ้านเริ่มส่องกระทบใบหน้าของเธอ อบอุ่นและสงบ เสียงลมหายใจของเธอค่อยๆผสานกับเสียงธรรมชาติ เหมือนทุกสิ่งเริ่มกลับมาสมดุลอีกครั้ง บ้านหลังนั้นไม่หลอนอีกต่อไป เพราะในที่สุด ความรักที่ค้างคาก็ได้รับการปลดปล่อย